นั้นมันทำให้จำ
โอ้ย ขนลุกเว้ย
ทุกการกระทำยังจำขึ้นใจ
เสียงสดอะ
ความรักที่ทำให้เสียน้ำตา
อุ้ยขนลุก
มาเท่าไร
ขนลุกจริงนะเนี่ยขนหัวลุกเลยเนี่ยตอนนี้
ต่อให้หลับตาลงยังไงก็ยังไม่ลืม
เอาจริงๆแบบ
ชอบชอบอ่ะ
วอร์มก่อนคอนเสิร์ต
ความเจ็บครั้งนั้นมันสอนให้รู้ ว่าความเจ้าชู้มันเป็นสันดาน
โอ้ยโดนว่ะ เจ็บไหมอ่ะ
กี่หนแต่งเองด้วยนะฮะเพลงนี้
เออ
มันด่าผมพี่
ที่ต้องทนกับคนไม่เอาทาน
เออ
มันทรมานจนอยากจะยันหน้าเธ
ยันหน้าเธอ
โอ้ยเจ็บว่ะ
อ
เออ
ต่อจากนี้
เก้าหมื่นแล้ว
เก้าหมื่นแล
อย่าพบ้
ว
กันเลยดีกว่า
ขึ้นแสนแน่นอนวันนี้
ก็มันถึงเวลาที่ฉันจะมาทวงคื
โอ้ย
ขนลุกอะขนลุก
เออ
มาแล้วมา
เนาะ
น
แล้ว
โอ้ย